7 ช่องทางสร้างรายได้บน TikTok ช่องทางที่ 1 ก็คือการเป็นนายหน้า TikTok โดยการทำคลิปติดตะกร้าสินค้า พอมีคนสั่งซื้อก็สามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้นั่นเอง ช่องทางที่ 2 ก็คือ การขายสินค้าบน TikTok หรือที่เรียกว่า TikTok Shop Seller โดยการเอาสินค้ามาลงขายใน TikTok แล้วก็วิธีนี้ยังเปิดรับพันธมิตรเพื่อช่วยขายสินค้าได้อีกด้วยนะคะ และข้อที่ 3 ก็คือรายได้จากการเปิดรับของขวัญ แต่วิธีนี้ต้องมีผู้ติดตาม 10,000 คนขึ้นไปถึงจะทำได้ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือรายได้จากการขายสินค้าโดยการไลฟ์สดนั่นเอง การไลฟ์สดนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หลาย ๆ คนนิยมทำเพราะว่าได้เงินไวนั่นเอง และข้อที่ 6 ก็คือรายได้จากการดูวิดีโอใน TikTok วิธีนี้สามารถที่จะรับเป็นเหรียญได้แล้วก็โอนเข้า True Wallet ได้เลย และข้อที่ 7 ก็คือสร้างรายได้จากการให้คนมาติดตามเรา เพื่อที่จะดูคลิปวิดีโอของเรา ดูวิดีโอที่เราตั้งใจทำมาให้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น 7 ช่องทางในการสร้างรายได้บน TikTok ใครทำข้อไหนไปแล้วบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดหัวใจพิมพ์คอมเมนต์ กดแชร์ แบ่งปันไปให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะ